ทางเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทางเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยายลายัยวันนี้ดิฉันอาจารย์ดรทยาดำรงฤทธิกุล ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะหัวข้อที่จะมาพูดคุยกันวันนี้เรื่องเมื่อสัดส,ส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP สูงต้องกังวลไหมอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่านับตั้งแต่ไวลรัสโควิด -19 เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลกเศรษฐกิจโลกประสบกับภาวะวิกฤตที่รุนแรงกระทบทั้งเศรษฐกิจ ตลาดการเงินสาธารณะสุขสังคมและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วทุกมุมโลกและเพื่อเป็นการเยียวยานะคะแล้วก็บรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์หล่านี้รัฐบาลทั่วโลกนะคะต่างอัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลเลยเพื่อหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะและก็ช่วยเหลือภาคธุรกิจและครัวเรือนต่างๆ บรรเทาผลกระทบที่ท,ที่ได้รับนะคะจากวิกฤตโควิดนะคะจนส่งผลให้นี่สาธารณะทั่วโลกปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็สูงเป็นประวัติการเลยในหลายประเทศนะคะซึ่งถึงแม้วิกฤตจะผ่านพคนไปแล้วนะคะแต่นี่สาธารณะในหลายประเทศก็ยังคงอยู่ที่ระดับสูงอย่างต่อเนื่อง นะคะก่อนอื่นนะคะมาทำความรู้จักกับคำว่านี่สาธารณะก่อนนะคะโดยทั่วไปเนี่ยนะคะนี่สาธารณะเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นหรือนี่ที่กู้นะคะที่รัฐบาลกู้มานะคะแล้วก็ต้องชำระคืนในอนาคตนะคะดยการหารายได้อาจจะเป็นจากการจัดเก็บภาษีจากประชาชนและภาคธุรกิจนะคะ นี่เนี่ยโดยทั่วไปประกอบด้วยสองส่วนก็คือจะเป็นนี่ในประเทศนะคะก็จะมีเจ้านี้อย่าธนาคารพาณิชย์ในประเทศสาาถาบันการเงินในประเทศนะคะหรือรวมถึงประชาชนก็ต่างนะคะผ่านทางการออกพันธบัตรรัฐบาล รืออย่างหนึ่งก็จะเป็นหนี้ต่างประเทศนะคะก็คือหนี้ที่กู้ยืมมาจากหน่วยงานด้านการเงินระหว่างประเทศอาจจะเป็น o ว l d Bank อาจจะเป็น i m f หรืออาจจะเป็นธนาคาราพัฒนาเอเชียนะคะซึ่งนักลงทุนจากต่างประเทศนะคะเชืนี้ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าหนี้ภายในประเทศเพราะว่ามีความเสี่ยงจากการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยปกติเนี่ยนะคะในการวัดขนาดของหนี้สาธารณะนะคะก็ที่นิยมใช้ก็จะเป็นการวัดอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อผลผลิตมวลรวมภายในประเทศนะคะหรือที่รู้จักกันว่า debt to GDP ratio ซึ่งตัววัดเนี่ยนะคะจะเป็นตัววัดภารหนี้ของภาครัฐหรือหนี้ที่รัฐบาลกู้มาเทียบกับขนาดของ ระบบเศรษฐกิจในประเทศนะคะจะเป็นการบอกว่าประเทศผลิตได้เท่าไรและมีหนี้เท่าไรในแต่ละปีซึ่งสามารถใช้เป็นตัวบ่งชี้ถึงความสามารถในการชำระหนี้ได้นะคะโดยถ้าประเทศไหนเนี่ยมีอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ต่ำแสดงว่าประเทศนั้นได้ผลิตปริมาณสินค้าและบริการ ในระดับที่มากพอและน่าจะทำกำไรที่สูงมากพอที่จะสามารถชำระหนี้คืนได้นะคะในขณะเดียวกันถ้าประเทศที่มีสัดส่วนหนี้ต่อ GDP สูงอยู่ในระดับที่สูงนะคะประเทศนั้นก็จะมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้สูงนะคะซึ่งการที่มีสัดส่วนหนี้ต่อ GDP สูงก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งตลาดการเงินในประเทศและต่างประเทศด้วย คำถามที่ได้ยินบ่อยอครั้งนะคะก็คือว่าแล้วเมื่อสัดส่วนนี้สาธารณะสูงจะนําไปสู่วิกฤ t นี้สาธารณะเสมอไปหรือเปล่านะคะในะที่นี้เราก็จะพูดถึงโดยใช้ญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นเป็นกรณีศึกษาจะเห็นได้ว่านี้สาธารณะของญี่ปุ่นเนี่ย สูงมากนะคะอยู่ที่ระดับมากกว่า100%เอร์ซของ GDP มายาวนานและมากกว่าสองทศวรรษนะคะและจากข้อมูลล่าสุดในเดือนมีนาคมปีนี้นี่เองนะคะนี่ของญี่ปุ่นแตะอยู่ที่ระดับ2 6 3เปเซต่อ GDP นะคะสูงที่สุดในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะคะหรือถ้าย้อนไปดูก็จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถอยู่ ในระดับนี้ที่สูงมายาวนานอย่างต่อเน,นื่องกว่า20ปีนักเศรษาหลายท่านนะคะเมื่อเห็นหนี้ของญี่ปุ่นที่สูงก็ได้มีการคาดการณ์กันว่าภารณีที่เพิ่มขึ้นนะคะของภาครัฐเนี่ยแน่นอนว่าส่วนใหญ่มาจากค่าใช้จ่ายประกันสังคมอันเนื่องมาจากการเข้าสู่สังคมสูงวัยของอญี่ปุ่น population aging ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก่ให้เกิดปัญหาทางด้านการคลางและนำมาซึ่งะนี้ที่สูงนะคะแล้วเขาก็เชื่อกันว่าน่าจะมีก่อให้เกิดวิกฤตหนี่สาธารณะในที่สุดแต่อย่าก็ตามจนถึงปัจจุบนันวิกฤตหนี้ของญี่ปุ่นก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ในทางกับการเมื่อไปดูอ่าตัวเลขสัดส่วนนี่สาธารณะต่อ GDP ของบางประเทศเช่นอาจจะเป็นประเทศศรีลังกานะคะซึ่งมีสัดส่วน นี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณหน่อนะคะซึ่งน้อยกว่าประเทศญี่ปุ่นมากแต่ศรีลังกากับเผชิญวิกฤตนี่สาธารณะในปีที่แล้วนะคะฉะนั้นจากตัวอย่างของสองประเทศเนียกรณีศึกษาข,ของสองประเทศนี้ก็บ่งชี้ว่าการดูเพียงแค่ตัวเลขนี่สาธารณะต่อ GDP พีอย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะนี่สาธารณะตัวเลโชเนี่ยต่อ GDP เนี่ย ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ได้อย่างถูกต้องสทัทีเดียวเกี่ยวกับความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้นะคะจะเป็นจะต้องดูที่รายละเอียดอื่นๆในงบการเงินของภาครัฐด้วยเช่นในส่วนของหนี้สินสุทธ,ธิ net liability ขนาดของสินทรัพย์ทั้งหมดที่ภาครัฐมีสินทรัพย์ไปทางไหนบ้างอยู่ที่ไหนบ้างรายได้ที่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์ของภาครัฐ นะคะว่าเจเนเรตรายได้ได้มากน้อยเพียงใดน,นะคะสิ่งเหล่านี้ประกอบกันนะคะก็จะเป็นตัวช่วยบ่งชี้ถึงความสามารถของประเทศในการหักกบนี้สินที่มีอยู่ได้นะคะหรือบ่งบอกถึงแนวโน้มในอนาคตในความสามารถในการชำระหนี้ถืนได้นะคะนอกจากนี้นะคะเมื่อเรามาพิจนารณาที่งบการเงินของญี่ปุ่นในรายละเอียดนะคะก็จะเห็นได้ว่า นี่สาธารณะส่วนใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นนี่ที่ถือจากภายในประเทศนั่นเองนะคะเช่นจากกองทุนประกันสังคม Social Security Fund หรือโดยเฉพาะผู้ถือรายใหญ่เลยของนี้ของญี่ปุ่นก็คือธนาคารกลางของญี่ปุ่นถือครองออประมาณ43นะคะของนี่สาธารณะทั้งหมดหรือถ้านับเป็นสัดส่วนของ GDP ก็เกือบ ก็ประมาณร0องเปซนะคะจากตัวเลขในเดือนมีนาคมปีปีนี้นะคะ,ะนี่ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ถือภายในประเทศขณะเดียวกันนะคะเมื่อมาดูทางด้าน a อ s e t สก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการถือสินทรัพย์จากต่างประเทศจำนวนมากนะคะเป็นสัดส่วนส่วนใหญ่ก็คือสินทรัพย์จากต่างประเทศ ปัจจัยเหล่านี้ประกอบกันนะคะก็หมายความว่าความเสี่ยงจากการที่จะผิดนัดชําระหนี้ภายนอกเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นหนี้ของภายในประเทศนั่นเองนะคะในทางตรงกันข้ามถ้ากลับมาดูที่ประเทศที่มีวิกฤตหนี้เช่นประเทศสีลังการประเทศกรีซเนี่ยนี่ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่กู้ยืมมาจากต่างประเทศหรือ external debt นะคะฉะนั้น มันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากการเงินแปลงของอัตราเปลี่ยนประกอบด้วยนะคะฉะนั้นเมื่อนี่ต่างประเทศถึงกําหนดที่ต้องชําระแต่รัฐบาลเริ่มขาดสภาพคล่องผิดนัดชาําระหนี้แน่นอนส่งผลกระทบให้สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือในการชาําระหนี้หรือเ a อเลตติ้งเอเจนซี่ปรับระดับเรตติ้งระดับความน่าเชื่อถือลงสิ่งนี้ส่งผลให้ ต้นทุนในการกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะคะคนที่ใช้กู้ยืมก็มีความเสี่ยงมากขึ้นการที่เขาจะยอมแบกรับความเสี่ยงมากขึ้นเขาก็จะต้องขับให้ดอกเบีย้ยเพิ่เพลินขึ้นด้วยนะคะดังนั้นและเมื่อสัสดส่วนของหนี้สูงความน่าเชื่อถือลดลงภาระการกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นจากอัตราดอกเบีย้ยที่สูงขึ้นเมื่อนักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจในสถานการณ์ภายในประเทศ ก็เกิดการไหลออกของเงินทุนประกอบกับขนาดนั้นเศรษฐกิจมีการเติบโตที่ช้าลงในที่สุดก็นำมาสู่วิกฤตนี้นะคะนอกจากนี้นะคะในกรณีของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถช่วยให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถมีงบประมาณขาดดุลอย่างต่อเนื่องและยังคงอยู่ได้กับอัตราสัดส่วนหนี้ที่สูง ก็เป็นเพราะการมีรีเทนแก a p ที่กว้างระหว่าง a s s e t ทแล้วก็หลาย i วิเนตนะคะก่ลาวคือการที่อ่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการใช้นโยบายในการคงดอกเบีย้ยให้อยู่ในระดับต่ำอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ภาคครัวเรือนของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถือ a s s e t ทที่มีโลรีเทนอยู่แล้วทำให้าการกู้ยืมเงินของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นในรูปของการออกพนธบัารรัฐบาลเผชิญกับภาระ ทางด้านดอกเบีย้ยจากการกู้ยืมในประเทศที่ต่ำนะคะกู้ยืมได้ในอัตราดอกเบีย้ยที่ต่ำขนาะเดียวกันรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยถือสินทรัพย์ส่วนใหญ่เป็นหุ้นเป็นพันธบัตรต่างประเทศเป็นหุ้นต่างประเทศหุ้นในประเทศซึ่งมีลักษณะเป็น high risk high return assets นะคะกวคือก็คือมีผลตอบแทนค่อนข้างสูง ดังนั้นนะคะความต่างของ Return จาก Asset แล้วก็ l i ยอ i พ i ลดี้นี้หรือการอีกในหนึ่งก็คือเขาสามารถที่จะกู้ได้ในราคาที่ถูกและนำเงินที่กู้ไปลงทุนไปเจเนเรตอินค o m e ผลตอบแทนที่สูงแก๊ปส่วนนี้ก็จะมีส่วนช่วยบรรเทาปัญหาของงบประมาณการดุลในญี่ปุ่นเนื่องมาจากสังคมผู้สูงไวัยได้นะคะเมื่อเรากลับมามองที่ประเทศฐทย นี่สาธารณะของไทยเนี่ยปรับสูงขึ้นมากหลังวิกฤตโควิด1 9นะคะโดยในปี2019หนี้ี่สาธารณะต่อ GDP ของประเทศไทยอยู่ที่ระดับ41%นะคะซึ่งต่ำกว่าระดับเพดานนี้เดิมที่กำหนดไว้ที่60%อยู่มากแต่พอมีโควิดนะคะทำให้เกิดการปรับนี่สาธารณะเพิ่มขึ้นกว่า20% ปัจจุบันนะคะปรับเพิ่มมาอยู่ที่ระดับ62%นะคะซึ่งได้ทะลุระดับเพดานนี้เดิมไปแล้วนะคะแล้วก็คาดว่ามีโอกาสจะแตกระดับเพดานนี้ใหม่ที่ได้มีการขยายเพดานนี้ไปเมื่อปีที่แล้วตั้งไว้ที่ระดับ70%นะคะสามารถจะแตกเพดานนี้ใหม่นี้ได้หากรัฐบาลเนี่ยไม่ระมัดระวังนะคะในการใช้งบประมาณ ะะซึ่งมีการคำนวณก็เชื่อกันว่าในระยะเวลาไม่ถึง10ปีอาจจะแตกเพดานหนี้ระดับใหม่ได้หากรัฐบาลมุ่งเน้นนโยบายนะคะที่เป็นลักษณะของการเพิ่มการขาดดุลการคลังอีกนะคะดำเนินนโยบายในเชิงสวัสดิการประชานิยมให้เงินสนับสนุนหรือเป็นการแจกเงินนะคะซึ่งจะทำให้เล่งให้ตัวหนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ นโยบายเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่ยั่งยืนหรือกระตุ้นในระยะสั้นเท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าภาครัฐไม่มีการปฏิรูปแนวทางในการเพิ่มรายได้นะคะโดยเฉพาะจากภาษีอากรหรือไม่มีแนวทางในการลดการใช้ใจ่ายส่วนอื่นเพื่อมาชดเชยรายจ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงข,ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็มีการเชื่อกันว่า น่าจะแตกเพดานหนี้ใหม่ที่70%ได้ในไม่ถึง10ปีนะคะข้างหน้างนั้นประเทศไทยนะคะก็กําลังเผชิญกับความท้าทายมากขึ้นนะคะในประเด็นของหนี้สาธารณะนะคะซึ่งหากย้อนไปดูข้อมูลในอดีตนะคะก็จะพบว่ารัฐบาลของไทยเนี่ยมีการขาดดุลการคลังเชิงโครงสร้างมาอย่างต่อเนื่องเลยหลายสิปีนะคะอีกทั้งหนี้สาธารไทยก็จะมีแนวโน้มเติบโตขึ้นทุกๆปี โดยเฉพาะการที่สังคมประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อนี่สาาัารณะยิ่งกระตุ้นให้นี่สาธนานณะเพิ่มสูงขึ้นนะคะเพราะการที่แนวโน้มโครงสร้างประชากรเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนย่อมกระทบความสามารถในการเก็บรายได้หรือรายจากภาครัฐในส่วนของรายได้นะคะหลักของภาครัฐจากภาษีอากรการที่มีเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ก็หมายความว่าจำนวนคนที่รัฐบาลจะเก็บภาษีได้ก็จะลดลงจากการที่รายได้ของครัวเรือนลดลงนะคะซึ่งส่วนทางกับรายจ่ายของภาครัฐที่กำลังจะสูงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายในหมวดสังคมสงเคราะห์ค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะหรือสวัสดิการต่างๆนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะเมื่อเข้ามาดูที่งบประมาณด้านรายจ่ายในรายละเอียดก็จะพบว่าสัดส่วนของงบที่ถูกจัดสรรไปในการลงทุนนะคะโดยเฉลี่ยแล้วในอดีตของไทยก็เป็นประมาณแค่14เท่านั้นของการเบิกจ่ายทั้งหมดซึ่งตัวเลขที่ต่ำนี้สะท้อนว่าการจัดสรรงบของภาครัฐอาจผลักดันให้เกิดการเติบโต,ตทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้ค่อนข้างน้อยนะคะซึ่งก็อาจจะ ไม่ช่วยเพิ่มความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตได้อ่เมื่อพูดถึงประเด็นว่าเอ๊ะแล้วนี่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่าแล้วยังไงล่ะอะไรคือผลกระทบละ่ะหากเศร,รษฐกิจไทยอ่มีภาระหนี้ของภาครัฐที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคตนะคะสรุปหลกัหลกๆนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีปัญหาทางด้าน กา,การขัาววินัยทางการค้างหรือการที่นี่ของภาครัฐสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่นยสรุปได้เป็นประเด็นหลักๆก็ถือว่าข้อแรกนะคะการที่นี่ภาครัฐเนี่ยสูงขึ้นก็จะไปลดขีดความสามารถนะคะในการดําเนินนโยบายการคลังเพราะเรามีลิมิตว่าห้ามใช้ก่อนนี้เกินเจ็สิเปอร์ซนนะคะถ้าเกิดว่านี่ตอนนี้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเ,เกือบจะแตะเจ็ดสิบเปอร์เซ นั้นมันก็ลิมิตความสามารถในการใช้ในโยบายการคลังในอนาคตถึงแม้ว่าเราคิดว่าเออเรายังมีพื้นที่อยู่นะคะเพราะนี่เรายังไม่แตกยังเหลืออีกตั้งเกือบสิเอร์เซนแน่ถึงจะถึงเพดานนี่มาแต่ถ้าเรากลับย้อนกลับไปคิดดูนะคะในช่วงที่เกิดโควิดรัฐบาลก่อนนี่เพิ่มสูงประมาณ20%ของ GDP เลย นะคะชั้นพื้นที่ที่เหลือประมาณแค่10%อาจจะไม่เพียงพอนะคะเพิ่มความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายการคลังได้ถ้าในอนาคตประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจหรือชอบเกิดขึ้นมาอีกนะคะจะทำให้นโยบายการคลังไม่มีบทบาทเท่าที่ควรไม่สามารถช่วยได้เท่าที่ควรน,นะคะประเด็นถัดมานะคะ,ะถ้าเกิดว่าสัดส่วนของหนี้ต่อ GDP เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย แน่นอนว่าจะส่งผลต่อการจัดลำดับความน่าเชื่อถือของประเทศนะคะสถาบันเครดิตเอเจนซี่เอาราติ้งเอเจนซี่ต่างๆอาจจะปรับลดเลตติ้งของประเทศเราลงได้นะคะเนื่องมาจากเห็นว่านี่เราสูงเริ่มมีความเสี่ยงจากการไม่สามารถชำระหนี้ฉันถ้าเกิดว่ามีการปรับลำดับลงก็จะส่งผลให้ ต้นทุนการกู้ยืมของภาครัาปรับตัวสูงขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมที่จะปรับตัวสูงขึ้นัน้นภาระจาัดก,การก่อหนี้ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปด้วยนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สําคัญก็คือว่าถ้าประเทศมีสัดส่วนของหนี้ต่อ GDP ที่สูงแน่นอนกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็จะทําให้เกิดอาจจะเกิดการไหลออก ของเงินทุนนะคะ,ะเงินทุนต่างชาติไหลออกเงินทุนในประเทศไหลออกนะคะ,ะฉะนั้นสร้างแรงกดดันต่อค่าเงินของประเทศไทยนะคะอาจจะเกิดในเมื่อเงินไหลออกก็ส่งผลให้ค่าเงินของประเทศไทยอาจจะออกตัวลงนะคะ,ะและสถานการณ์จะยิ่งเลวร้วายมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าประเทศกู้ยืมส่วนใหญ่เป็นเงินเงินต่าต่างประเทศ ก็จะทำให้อุลค่านี้เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเราคอนเวิร์ตเข้าไปสู่ Domestic c u ค r e n เรนะคะหรือกรณีที่ประเทศต้องเพิ่งพาสินค้านำเข้ามากการที่ค่าเงินอ่อนตัวลงก,ก็จะทำให้เราต้องนำเข้ามาในราคาที่สูงขึ้นทำให้ประเทศอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะคะ นั้นเมื่อเงินเฟอ้อสูงขึ้นส่งผลต่อเนื่องไปทําให้ธนาคารกลางในประเทศต้องปรับขึ้นดอกเบีย้ยเพื่อที่จะสกัดเงินเฟอ้อต้นทุกการเงินสูงขึ้นนี้ในประเทศก็ยิ่งซ้ําเติมปัญหานิสานาเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะนั้นทั้งนั้นก็คือประเด็นหลักๆว่าทําไมเราต้องกังวลนะคะถ้าเกิดว่านี่สาหานะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรนะื่อยๆแน่นอนมันมีผลกระทบกับระบบเศรษฐกษิจนะคะอ่ะ อย่างไ้ก็ตามนะคะแต่ถ้ากลับมาดูที่ตัวเลขหนี้สาธารณะของไทยต่อ GDP เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆก็จะพบว่าของประเทศไทยเนี่ยยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกลุ่มประเทศกําลังพัฒนาที่เข้าสู่ภาวะวิกฤตนี้ ะะประกอบกับเมื่อเข้ามาดูในงบประมาณนะคะนี่สาธารของไทยเกือบทั้งหมดก็คือประมาณ9 0 98%เป็นนะคะเป็นนี้ในประเทศนะคะมีเพียงประมาณ2%ที่เป็นนี่ที่กู้ยืมจากต่างประเทศนะคะตัวเลขอาจจะมีการเพิ่มขึ้นในประชุมันนี้หน่อยนะคะต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลไทยในรูปพันธบัตรรัฐบาลก็ยังอยู่ในต้นทุนที่ต่ำอยู่อัตราดอกเบี้ยงต่ำอยู่ นะคะอย่างไรก็ตามนะคะประเด็นทางด้านนี้สานาง่ของไทยก็ยังเป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะแล้วก็ควรจะหาแนวทางบริหารจัดการอย่างจริงจังนะคะเพราะถ้าปล่อยไว้จากที่ไม่น่าเป็นห่วงอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะทั้งนี้ทํำยังไงล่ะรัฐบาลก็เอ่อ การก่อนนี้เนาะจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้วายนะคะขึ้นอยู่กับการนําเงินไปใช้ว่านําเงินไปใช้ในทางที่ถูกหรือเปล่านะคะฉะนั้นรัฐบาลควรที่จะยกระดับการใช้จ่ายนะคะโดยมุ่งเน้นไปในส่วนที่น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจในระยะยาวได้มากที่สุดเช่นอาจจะเป็นการกู้ยืมเงินมาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เพื่อรองรับการลงทุนภูภาคเอกชนหรือเพิ่มการจ้างงานในประเทศหรือจะเป็นการกู้ยืมมาเพื่อลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งน่าจะยกระดับหรือเพิ่ม productivity ให้กับประเทศสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะมีผลให้เศรษฐกิจเขียวตัวในระยะยาวนะคะเพิ่มความสามารถในการชำระหนี้ในระยะยาวนะคะ ในทางกับการน,นะคะถ้าก่อนนี้มาแล้วนําไปใช้กับนโยบายประชานิยมซึ่งมีแนวโน้มที่จะส่งผลเฉพาะในระยะสั้นก็ควรจะลดส่วนนั้นลงไปนะคะรัฐบาลก็ควรจะอ่านะคะฉนั้นสรุปก็คือยกระดับการใช้จ่ายในส่วนที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะในการขยายตัวของเศรษฐกิจในระยะยาวแต่ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะหรือส่วนที่กระตุ้นเศรษฐกิจแค่ในระยะสั้น ที่ไม่ยั่งยืนนะคะขนาดเดียวกันนะคะรัฐบาลก็ควรที่จะต้องมองหาทางในการปรับเพิ่มฐานรายได้ของภาครัฐนะคะอาจจะขยายฐานภาษีให้เก็บภาษีได้มากขึ้นเพราะจากตัวเลขในปัจจุบันจะถือว่าการเก็บรายได้ของประเทศไทยยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำนะคะ เมื่อเทียบกับค่าเฉลีย่ยเลยนะคะหรือเทียบกับที่กองทุน IMF ตั้งไว้นะคะการเก็บรายได้ของประเทศไทยในด้านของภาษีนีอยู่ระดับต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะคะดฉะนั้นนะคะโดยสรุปนะคะก็คือว่ารัฐบาลควรจะให้ความสำคัญนะคะกับการใช้จา่าย นะคะควรที่จะจัด priority ใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นนะคะแล้วก็ส่วนที่กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวเท่านั้นนะคะขณะเดียวกันลดการใช้จ่ายส่วนที่ไม่จำเป็นและพยายามขยายฐานภาษีเพื่อช่วยเพิ่มรายได้ในอนาคตนะคะคู่คู่กันไปนะคะเชวัน,นี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะของรายการคางเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านกลับมาติดตามได้ใหม่นะคะในวันพุธหน้าทางจุฬาเรดิโอพาสวันนี้ขอบคุณค่ะ